กราบเรียนท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะคะ ดิฉันปุณยานันท์หิรัญอมรดิตนะคะ ครูชำนาญการพิเศษ และรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไม้ตาสมาชิการามนะคะ วันนี้ก็จะขอนำเสนอในเรื่องของการรายงานข้อตกลงในการพัฒนางานของตนเองนะคะ ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านคณะกรรมการได้รับชมและรับฟังได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวเองนะคะ ก็ทำในหน้าที่ของ เอ่อครูผู้สอนนะคะ แล้วก็รักษาการในตำแหน่งด้วยนะคะ ก็มี หน้าที่ครูประจำชั้น แล้วก็มีชั่วโมงสอนตามตารางดังต่อไปนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนในเรื่องของงานวิชาหลักนะคะ วิชาเพิ่มเติม รวมถึงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ งานพัฒนาคุณภาพการศึกษา และงานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น รวมเป็น ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ด้วยกันนะคะ ในส่วนของด้านการจัดการเรียนรู้นะคะ ในตัวดิฉันเองนะคะ ก็มีการสร้างและก็พัฒนาหลักสูตรนะคะ ต้องบอกว่ามีการวิเคราะห์หลักสูตรนะคะ ตามหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนวัดไม้ตาสมาชิการามนะคะ ก็นำการศึกษาแล้วก็เรียนรู้ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนะคะ แล้วก็จัดการดำเนินการทำแผนการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานของสถานศึกษานะคะ อย่างเป็นขั้นตอนทุกการนะคะ ในหัวข้อที่สองนะคะ ในเรื่องของการออกแบบการจัดการเรียนรู้ในส่วนของตัวเองเนี่ย เป็นการใช้การเรียนการสอนแบบ Active Learning นะคะ เพื่อมาบูรณาบูรณาการในการเรียนการสอนและให้นักเรียน จัดการเรียนรู้โดยมีนักเรียนเป็นส่วนร่วมนะคะ แล้วก็มีการประเมินผลโดยการเรียนรู้จากสภาพจริง แล้วก็มีการดูในเรื่องของพฤติกรรมของผู้เรียน ต้องบอกว่าในการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning การสังเกตพฤติกรรมของเด็กเป็นการประเมินผลที่สำคัญ รวมถึงการประเมินผลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมการเรียนรู้จากผลงานและก็ชิ้นงานอีกด้วยนะคะ ในหัวข้อที่สามนะคะ ในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ต่อเนื่องมาจากหัวข้อที่ผ่านมาในเรื่องของการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ ก็จะเน้น การจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย แล้วก็เน้นผู้เรียนเนี่ยมีส่วนร่วมดังรูปที่เห็นนะคะ เด็กเขาก็จะมีการแสดงความคิดเห็น และก็มีการแสดงออกการเรียนรู้โดยการประมวลผลประมวลผลมาด้วยตนเองนะคะ ออกแบบมาเป็นชิ้นงานและผลงานเพื่อตอบโจทย์การเรียนรู้ที่จัดขึ้น ในหัวข้อที่สี่นะคะในเรื่องของการสร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและก็แหล่งการเรียนรู้นะคะในส่วนของตัวเองนะคะหลังจากที่ได้ทำแผนแล้วนะคะลักษณะแผนที่ทำออกมาสื่อที่จัดทำก็ต้องสอดคล้องกับแผนด้วยไม่ว่าจะเป็นใบงานหรือสื่อต่างๆตามแต่ละสาระวิชาที่ได้รับมอบหมายนะคะก็จัดทำให้หลากหลายขึ้นแล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีที่มีเข้ามาในปัจจุบันในเรื่องของนักเรียนที่สนใจในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีก็จัดทำให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกมส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ PowerPoint และที่สำคัญนะคะตอนนี้โรงเรียนวัดไม้ตราสมาชิการามนะคะก็ได้รับสนับสนุนในเรื่องของศูนย์การเรียนห้องคอมพิวเตอร์ชุมชนของกสทช.ก็ใช้แหล่งเรียนรู้ตรงนี้เป็นการตอบโจทย์ให้กับผู้เรียนได้ดีอย่างหนึ่งด้วยค่ะ ในหัวข้อที่ห้านะคะในเรื่องของการวัดและประเมินผลการเรียนรู้นะคะหลังจากที่เราได้จัดการเรียนการสอนไปแล้วนะคะเราก็มีการวัดผลการเรียนรู้ตามผลการเรียนรู้ที่คาดหวังและวัตถุประสงค์ที่ได้วางไว้นะคะว่าสอดคล้องแค่ไหนแล้วก็จัดทำในเรื่องของแบบทดสอบแบบประเมินแบบสังเกตต่างๆจัดทำเป็นรูปเล่มนะคะแล้วก็รายรายงานผลให้กับผู้ปกครองได้รับรู้พัฒนาการของผู้เรียนด้วยค่ะ ในหัวข้อต่อไปนะคะเป็นในเรื่องของการศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนากระบวนการเรียนรู้นะคะต้องบอกว่าในการจัดการเรียนรู้เนี่ยเราสามารถเรียนรู้เด็กไปด้วยนะคะว่าเด็กคนไหนอ่อนหรือเด็กคนไหนเก่งถ้าเด็กคนไหนเก่งเนี่ยเราก็จะมีการส่งเสริมนะคะและถ้าเด็กคนไหนอ่อนเนี่ยเราก็จะมีการแก้ไขโดยการซ่อมเสริมหรือการทำในเรื่องของวิจัยในชั้นเรียนเพื่อช่วยเหลือในเด็กที่อ่อนนะคะการเรียนการสอนสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลและก็สามารถสร้างสรรค์เด็กผลงานของเด็กหรือแก้ไขปัญหาของเด็กให้ได้ด้วยนะคะ ในหัวข้อต่อไปนะคะในเรื่องของการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้นะคะต้องบอกว่าในการจัดการเรียนการสอนของตัวเองเนี่ยตัวเองจะยึด เด็กเป็นสำคัญนะคะแล้วก็ต้องดูพัฒนาการของเด็กด้วยในส่วนของตัวเองจะมองว่าในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเนี่ยต้องมีทั้งในเรื่องของวิชาการและก็มีในเรื่องของการจัดบรรยากาศและเกมเข้าไปช่วยนะคะในช่วงเช้านะคะเด็กจะมีพัฒนาการในเรื่องของสมองที่ยังตอบรับในเรื่องของวิชาการได้ดีนะคะก็จะเน้นในเรื่องของวิชาการในช่วงเช้าส่วนสาระวิชาในช่วงบ่ายเนี่ยก็จะให้ความรู้โดยสอดแทรกเกมนะคะแล้วก็จัดบรรยากาศในการทำงานกลุ่มเป็นกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อให้เด็กผ่อนคลายแล้วก็มีการเปิดรับเรื่องของการเรียนรู้ได้มากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นเทคนิคที่ใช้กับเด็กนะคะ ในหัวข้อต่อไปนะคะ ในเรื่องของการอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ต้องบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เรื่องของการเรียนเก่งอย่างเดียว หรือว่าการเรียนอย่างมีความสุขที่สำคัญยังต้องมีในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมสอดแทรกเข้าไปด้วยนะคะ ในส่วนของตัวเองในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน จะสอดแทรกคุณธรรมอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการอบรมตอนเช้า การเข้าแถวหน้าเสาธงนะคะ รวมถึงการอบรมนักเรียนในตอนวันศุกร์นะคะ และอีกที่สำคัญในเรื่องของชุมชน ก็คือในเรื่องของวัด ก็จะมีการเอ่อเรียนเชิญพระอาจารย์นะคะ มาให้ความรู้ในวันพระนะคะ ที่ตรงกับวันเปิดเรียน พระอาจารย์ก็จะมาให้นิทานธรรมะสอดแทรกคุณธรรมให้กับเด็กๆนะคะ แล้วก็ยังมีการจัดกิจกรรมโครงการค่ายคุณธรรมทุกปีด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นในด้านที่สองนะคะ ด้านการส่งเสริมและก็สนับสนุนนะคะ ก็จะเริ่มด้วยการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและก็รายวิชานะคะ ต้องบอกว่าการศึกษานักเรียนเนี่ยการรู้จักนักเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ดังนั้นเราต้องทำการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลก่อนนะคะ โดยการที่วิธีการปฏิบัติของตัวเองเนี่ยนะคะ ก็จะลงไปตรวจเยี่ยมผู้เรียนจริงๆนะคะ ให้รู้จักในเรื่องของผู้ปกครองนะคะ ในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจ ในเรื่องของสภาพสังคม แล้วก็ในเรื่องของสภาพแวดล้อม ซึ่งเราสามารถนำมาวิเคราะห์เด็กเป็นรายบุคคลได้ต่อไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เรารู้จักเด็กแล้ว เราก็จะเริ่มต้นด้วยกระบวนการต่อไป ก็คือกระบวนการที่สองในเรื่องของการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เมื่อเรารู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลแล้ว รู้จักสภาพปัญหาของเด็กแล้ว ว่าเด็กเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเรียน มีปัญหาในเรื่องของความประพฤติ เราก็ทำการแก้ไขปัญหาอย่างถูกต้องแล้วก็ถูกจุดโดยประสานกับผู้ปกครองนะคะ รวมถึงในด้านเศรษฐกิจนะคะ ก็ยังหาทุนการศึกษามามอบให้เด็กอีกด้วยนะคะ ต้องบอกว่าการปฏิบัติในส่วนนี้ของเราเนี่ยนะคะ เราช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่องทุกปีนะคะ โดยที่มีการร่วมมือจากผู้นำชุมชนนะคะ แล้วก็ในส่วนของผู้ปกครอง ในส่วนของครูและก็โรงเรียนทำกันอย่างเป็นระบบนะคะ ในหัวข้อต่อไปนะคะ หัวข้อที่สาม การปฏิบัติงานด้านวิชาการและก็งานอื่นๆของสถานศึกษา ต้องบอกว่าในการปฏิบัติงานของเราเนี่ยนะคะ เราก็ปฏิบัติในเรื่องของด้านของงานวิชาการนะคะ แล้วก็การร่วมมือในองค์กรระหว่างครูนะคะ ก็มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ทำงานต่างๆตามหน้าที่นะคะ ตามนโยบายและแผนที่ได้วางไว้นะคะ ตามแผนปฏิบัติการแล้วก็การดำเนินการต่างๆ ก็สามารถตรวจสอบได้ แล้วก็เป็นปัจจุบันแล้วก็โปร่งใสนะคะ ตรงนี้ต้องต้องขออนุญาตเรียนให้กับคณะกรรมการได้ทราบนะคะ ในส่วนหัวหัวข้อต่อไปนะคะในหัวข้อที่สี่ในเรื่องของการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและก็ภาคีเครือข่ายต้องบอกว่าโรงเรียนเราอยู่ได้ด้วยชุมชนนะคะก็ได้รับความสนับสนุนจากชุมชนและผู้ปกครองเสมอมานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาโรงเรียนนะคะแล้วก็ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะต้องบอกว่าในชุมชนของโรงเรียนวัดไม้ตราเนี่ยนะคะมีผู้นำชุมชนที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งอย่างในรูปที่เห็นเนี่ยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการประชุมกรรมการสถานศึกษาและก็ผู้นำชุมชนนะคะแล้วก็ได้รับความเอื้ออาทรนะคะได้รับการดูแลแล้วก็ได้รับการประสานงานอย่างดีไม่ว่าจะเป็นผู้นำผู้ปกครองนะคะแล้วก็ในเรื่องของเอ่อภาคีเครือข่ายต่างๆจากชุมชนนะคะ ต่อไปนะคะเป็นด้านที่สามนะคะด้านการพัฒนาตนเองและก็วิชาชีพ ในหัวข้อที่หนึ่งนะคะการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องนะคะต้องบอกว่าก็ได้รับการเข้ารับการอบรมประชุมสัมมนาในหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะก็ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงแล้วก็นำ ความรู้ที่ได้จากการประชุมการอบรมการสัมมนาในส่วนของโรงเรียนวัดไม้ตราสมาชิการามเนี่ยนะคะถ้ามีการประชุมหรือมีการอบรมเนี่ยเราจะนำมาต่อยอดเราจะนำมานำเสนอในที่ประชุมเพื่อเป็นการเผยแผ่ความเรียนรู้เผยแผ่ ความรู้ให้กับเพื่อนๆที่ไม่ได้ไปและเพื่อนๆที่ไปก็นำเสนอเพื่อเราที่จะได้รับทราบนโยบายต่างๆในหัวข้อต่างๆต้องถือว่ามีส่วนร่วมในข้อนี้อย่างดีที่สุดค่ะ ในหัวข้อที่สองนะคะการมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการเรียนรู้อย่างที่กล่าวไปในหัวข้อที่ผ่านมานะคะหลังจากที่มีการประชุมและก็นำเสนอแล้วนะคะเราก็ปฏิบัติจริงนะคะโดยการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อตอบรับตรงนี้นะคะเราใช้กิจกรรมการนิเทศเข้ามาช่วยนะคะเพื่อที่เป็นการพัฒนาการเรียนการสอนนะคะของโรงเรียนเราเนี่ยในส่วนของตัวเองก็เป็นบทบาททั้งผู้นิเทศและผู้ได้รับการนิเทศนะคะก็จะไม่น้อยกว่าปีละสองครั้งนะคะ ในหัวข้อที่สามนะคะการนำความรู้ความสามารถที่ได้เนี่ยนะคะมาพัฒนาตนเองพัฒนาวิชาชีพแล้วก็มาจัดการเรียนรู้พัฒนาผู้เรียนนะคะแล้วก็พัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้นะคะอันนี้ก็เป็นในส่วนของที่ตัวเองได้รับการอบรมและก็นำมาต่อยอดนะคะอันนี้ก็เป็นในส่วนของใบประกาศแล้วก็ในส่วนของการพัฒนาด้านต่างๆที่ทำให้เห็นภาพนะคะแล้วก็ส่งต่อไปยัง เพื่อนครูนะคะแล้วก็ส่งต่อไปยังผู้เรียนด้วยนะคะในส่วนของตัวเองเนี่ยนะคะ เน้นในเรื่องของการพัฒนาผู้เรียนนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมที่โดดเด่นนะคะ ใน สอง ปีงบประมาณที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องของการพัฒนาทักษะนักร้องนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าในส่วนของภาพที่เห็นเนี่ยนะคะ จะเป็นนักร้องที่ได้รับรางวัลสองปีซ้อน ก็คือได้รับรางวัล การประกวดนักร้องเพลงไทยลูกกรุง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตสองนะคะ ซึ่งปีที่ผ่านมานะคะ ก็ได้เป็นตัวแทนของเขตไปจังหวัดราชบุรีนะคะ แล้วในปีการในปีการศึกษาที่ผ่านมาก็ได้รับรางวัลระดับชนะเลิศระดับเหรียญทองนะคะ อีกด้วยนะคะ แล้วก็เราก็ยังมีการพัฒนาทักษะของน้องต่อไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นภาพในเรื่องของการส่งต่อ ไปร้องเพลงในระดับจังหวัดนะคะ ก็น้องเป็นหนึ่งในห้าของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ซึ่งในงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็มีรางวัลต่างๆที่ในส่วนของส่วนตัวแล้วก็ในส่วนของโรงเรียนนะคะ ดังภาพที่เห็นนะคะ อันนี้นะคะเป็นในเรื่องของประเด็นท้าทายนะคะในส่วนตัวนะคะ สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ก็ได้พบปัญหาและสิ่งที่ต้องการที่จะพัฒนา ก็คือในเรื่องของการพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ด้วยชุดแบบฝึกเสริมทักษะการอ่านจับใจความ เนื่องจากนักเรียนแต่ละคนนะคะ อ่านหนังสือออกทุกคนนะคะ แต่ไม่สามารถวิเคราะห์ได้ ไม่สามารถจับใจความได้ว่าเนื้อหาเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร ก็เลยเกิดเป็นประเด็นท้าทายตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็ได้กับนำมาใช้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะจำนวนทั้งหมดสิบห้าคนนะคะ ด้วยชุดแบบฝึกนะคะ แล้วก็นักเรียนเนี่ยถ้าจะผ่านเกณฑ์ก็คือร้อยละแปดสิบนะคะ นักเรียนผ่านเกณฑ์ทุกคนนะคะ อันนี้ก็คือ ฝึกนะคะในช่วงของชั่วโมงซ่อมเสริมนะคะ ช่วงมีเวลาว่างก็ให้เด็กนักเรียนได้ใช้ชุดพัฒนาการนี้นะคะ เด็กก็สามารถ ทำได้นะคะ แล้วก็ผ่านเกณฑ์ทุกคน อันนี้เป็นตัวอย่างที่ให้เห็นนะคะ ก็การรายงานผลการปฏิบัติงานนะคะ ก็สำเร็จแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ